ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะวันนี้
สลัด ร้อยต้น ได้พันบาทไหมครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ชมรมสื่อเกษตรดิจิตอลและ
อ่าได้เนาะร้อยต้นก็คือ
เอสไทยจัดกิจกรรมมาที่
สิบกิโลนะครับเราขายกิโลละร้อย
สวนผักปากช่องฮะที่ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่อง
ใช่ไหมครับ ก็ หนึ่งพัน
จังหวัดนครราชสีมาของหนุ่มเสกฮะหรือว่าชื่อจริงก็คือชัยพลกลมกล่อมนะฮะ
ถูกไหมครับ อ่าสิบกิโลหนึ่งร้อยต้น นะฮะเพราะว่าสิบต้น
เป็นนักธุรกิจ
หนึ่งกิโล
ที่ประสบความล้มเหลวจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ถ้าเราอยากมีรายได้วันละพัน
สุดท้ายเข้ามามาสู่ภาคการเกษตรและเปิดศูนย์เรียนรู้ที่ปากช่อง
เราก็จะต้องปลูก เพาะสลัด
เราไปคุยกับคุณชัยพลดีกว่าครับ
วันละ อยู่กันที่สวนผักปากช่องนะครับผมหนุ่มเสกหรือที่คนรู้จักกันในนามของชัยพลกลมกล่อมนะครับแต่ก่อนนี้ผมล้มมาก่อนนะครับเราล้มก่อนที่จะลุกขึ้นมายืนแต่เรายืนขึ้นมาได้อย่างไรเราน้อมนำในเรื่องของหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาปรับใช้น้อมนำในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงจากชีวิตที่ทำธุรกิจ ก้าวเข้ามาสู่อาชีพเกษตรนะครับปี สี่สิบ เราเจอวิกฤตฟองสบู่แตกแต่ปัจจุบันนี้หันเหชีวิตเข้ามาสู่ภาคการเกษตรเราก็พอจะมีกินพอจะมีใช้กับเขาอยู่บ้างนะครับข้างในนี้เรารวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรปากช่องเราทำเรื่องท่องเที่ยวเชื่อมโยงส่วนที่สวนผักปากช่องก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้สพกเครือข่ายนะครับแล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องของแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการผลิต เรื่องนวัตกรรมการผลิตเราก็จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ด้วยนะครับที่นี่เราอยู่กันแบบพอเพียงครับ มีกินมีใช้และสร้างภูมิคุ้มกันในการที่จะต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจเพื่อที่จะให้ชีวิตดำเนินต่อนะครับอาชีพเกษตรไม่ใช่อาชีพที่ต้อยต่ำนะครับแต่มีข้อแม้คุณต้องมีรอยเท้าของคุณเองเดินเข้าไปสู่ในแปลงและพืชผักคุณจะอุดมสมบูรณ์ที่จะสร้างรายได้ให้คุณครับ
ก่อนก่อนจะมาเป็นเกษตรกรทำอะไรมาก่อนบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับก่อนที่มาเป็นเกษตรกรเนี่ยหลังสุดเราทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่ที่ดอนเมืองแต่เราเจอวิกฤตฟองสบู่แตกปี สี่สิบ ครับก็เลยปิดบริษัทเข้ามาสู่ภาคการเกษตรครับ
เออ แล้วเข้ามาที่ปากช่องได้ไงคะ?
เริ่ม
เนี่ยผมเห็นว่าไร่สุวรรณ ปลูกข้าวโพดแล้วก็ขายทั้งฝักข้าวโพดขายทั้งน้ำข้าวโพดเยอะมากดังนั้นฉันต้องรอดแน่ก็เลยคิดที่จะปลูกข้าวโพดส่งไร่สุวรรณเป็นอาชีพครับ
อ๋อ เป็นในครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ?
คือเริ่มต้น เริ่มต้นมาจากไร่ข้าวโพดก่อนใช่ไหม
ครับผมเริ่มต้นจากที่เช่าพื้นที่นะครับแล้วก็คิดที่จะปลูกข้าวโพดส่งไร่สุวรรณก็ทำอยู่ สองสาม ปีครับ
ปลูกข้าวโพดส่งไร่สุวรรณเนี่ยเหรอคะ?
ปลูกข้าวโพดส่งไร่สุวรรณครับ
ตอนนั้นเช่าที่เยอะไหมคะ?
ช่วงแรกเราเช่าพื้นที่อยู่ประมาณสักห้าไร่
ค่ะ
แล้วก็มาเช่าเพิ่มเป็นยี่สิบไร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เช่าเพิ่มต่ออีกแปดสิบห้าไร่ในการที่จะปลูกข้าวโพดส่งไร่สุวรรณ
ทำอยู่กี่ปีคะ?
ทำอยู่มาสักสามปีครับสำหรับเรื่องข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สอง
ค่ะ
สูงสุดนี่เคยเคยเช่าที่ประมาณเท่าไหร่
อา
พื้นที่ที่เช่าทำปลูกผักทั้งหมดสูงสุดคือเกือบห้าร้อยไร่ครับ
ปลูกผักเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่หลังจากที่ที่
แล้ว
ว่ากำไรที่ได้ต่อไร่หักแล้วเหลือน้อยมาก เราทำแม้กระทั่งเอาต้นข้าวโพดนะฮะไปทำไซเลจเพื่อเป็นอาหารวัวนม
ค่ะ
เหลือกำไรต่อไร่ต่อรุ่นเนี่ยไม่เกิน
อืม
สามพัน
อืม
ก็ไม่ไม่รวยสักทีครับ
ค่ะก็เลยตัดสินใจมองหาพืชใหม่
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยปรับมาหาพืชใหม่ เห็นคนทางภาคกลางมาปลูกผัก เอ๊ะปีนี้เขาขี่ปิกอัพ ปีหน้าเขาถอยรถใหม่อีกแล้วเขาทำได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยค่อยๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องการปลูกผัก
อ่าแล้วก็มาปลูกอะไรคะตอนนั้น
ครับ ปลูกในเรื่องของตั้งแต่ปลูกคะน้า ปลูกผักสลัดนะครับ
ค่ะ
ปลูกกวางตุ้ง จนรายได้ที่ทำเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำให้เราคือปลูกขึ้นช่าย
อื
อ๋อ
นะครับแล้วก็ปลูกกุ้ยช่าย
ม
ค่ะ
นะครับ ช่วงนั้นเราทำเรื่องกุ้ยช่ายเขียว เราทำกุ้ยช่ายขาว ก็ใช้กระถางครอบจากกุ้ยช่ายเขียวให้เป็นกุ้ยช่ายขาว
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ก็มีรายได้
แล้วไป
ก็
ดีขึ้น
ส่งที่ไหน
เช่าเช่าพื้นที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เช่าพื้นที่ครับ
ค่ะพื้นที่
แล้วไปไปส่งที่ไหนตอนนั้นฮะ
อะไรนะครับ
ไปตลาดไปส่งให้ใคร
อ๋อ ตลาดเนี่ยผมเอาตลาดนำการผลิต ก็คือเราเข้าไปติดต่อแม่ค้าที่ตลาดไทย
อืม
ค่ะ
สี่มุมเมือง แล้วก็บริษัทที่ส่งออกผักไปทางยุโรป
ค่ะ
แล้วก็วางแผนการผลิตตามคำสั่งซื้อ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ทำให้กิจการเริ่มค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ ตอนนั้นที่เรา
สี่ครับ
ประมาณล้านสี่
ใช่ครับ
ค่ะ
คือเฉพาะค่าเช่าที่อย่างเดียว
เฉพาะค่าเช่าที่ไม่เกี่ยวกับค่าบริหารจัดการ ไม่เกี่ยวกับต้นทุนการปลูก
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่เราทำสี่
ล้านครับ
ต่อเดือนนะคะ
ต่อเดือนครับ
อ๋อ แต่ก็คือทำผักทุกวันตัดผักทุกวัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมาแล้วมาถึงวันนี้อะไรที่ตัวชูโรง
แล้ว
ถึงทุกวันนี้นะครับ รายได้ที่เคยมีตัดผักวันละ ห้าหกพันกิโลหายไปครับ เพราะว่าพื้นที่เช่าส่วนใหญ่แหล่งน้ำไม่มี
อืม
อืม
พอแหล่งน้ำไม่พอ แล้วช่วงนี้ประเทศไทยเกิดภัยแล้ง
ค่ะ
ครับก็เลยหันเหชีวิตเข้ามาสู่เรื่องภาคการท่องเที่ยว
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยเข้ามาทำในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ภาคการเกษตรครับ
เร เริ่มเมื่อไหร่ท่องเที่ยวนะ
เริ่มเมื่อไหร่ ห้าปี
อืม
ย้อนหลังจากนี้ไปครับ
แล้วตอนนี้หลักๆคือคืออะไรนะ
ตอนนี้หลักๆก็คือทำในเรื่องของปลูกผักสลัดอินทรีย์ ทำเรื่องการท่องเที่ยว เรารับนักท่องเที่ยวมาเป็นหมู่คณะนะครับตั้งแต่
อืม
ยี่สิบ คนจนกระทั่งถึง สามร้อยห้าสิบ คนก็คือเต็ม
แล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเราเรามีอะไรให้เขาดูให้เขาชม
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยจะได้ความรู้ในเรื่องของหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
อืม
ในเรื่องของการปลูก ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ในเรื่องของการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็มีค่าบริการนิดหน่อยนะครับแล้วก็
ประมาณเท่าไหร่
นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะเนี่ยเรามีค่าบริการท่านละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อย บาทได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเรามี welcome drink มีน้ำอัญชันในการที่จะให้ท่านได้รับทาน แล้วก็ฟังบรรยายสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ไม่เกิน สิบ นาที แล้วเข้าไปเรียนรู้ฐานที่หนึ่ง เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่การจัดการพื้นที่ สอง เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ด ซึ่งเราตั้งชื่อฐานว่าต้นกำเนิด เสร็จแล้วเราไปดูวิธีการผสมดิน เราผสมดินอินทรีย์ มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
มีมูลสัตว์อะไรนะครับ เสร็จแล้วก็ไปสู่เรื่องของการปลูก ปลูกเราก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกให้ท่านกลับเข้าไปคนละหนึ่งกระถาง
อืม
เสร็จแล้วฐานที่ห้าไปเรียนรู้เรื่องการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาในการป้องกันและกำจัดโรคพืชครับ
ค่ะ
แล้วทริปเขาใหญ่ก็จบลงอยู่ที่ฮ็อกไกโดเขาใหญ่หรือ Power Park เขาใหญ่นะฮะ นี่เป็นจุดสุดท้ายหลังจากเราตะลุยตั้งแต่เช้านะตั้งแต่นู่นเริ่มที่ไร่สุวรรณนะฮะ ไปเรียนรู้ในการที่ทำน้ำนมข้าวโพด แล้วก็ดิ่งตรงนู้นไปดูสวนผักนะฮะไปดูเกษตรกร อดีตนั้นเป็นนักธุรกิจที่ล้มเหลว จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และมาสู่ภาคเกษตรกรเปิดศูนย์เรียนรู้อยู่ที่ อำเภอปากช่อง เราวกกลับมาทางนู้นแล้วก็เข้ามาก่อนจะออกมาที่ตรงนี้คือหมวกเหล็กนะฮะ มาที่ฮ็อกไกโดเขาใหญ่เราก็ลาแล้วครับบ๊ายบายครับ